Action
มีแพน มีแพนเข้าด้วยว่ะ
มีเปิดช็อตด้วย
เดี๋ยวขับรถไป วันนี้มีสาวๆ3 คนนะคะ ขับรถไป ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปอัมพวา
อัมพวา
ขับมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
หลอก หลอกว่าหลอกขับรถค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ถนัดการขับทางไกลนะคะดิฉันเป็นคนที่หลงทิศค่ะ
แล้วก็เป็นชาวกรุง
ขับช้า
เป็นชาวกรุง
ขับช้าเต่ากัดล้อตลอดเวลา
ขณะนี้นะคะ เรากำลังเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ถึงแล้
เย้
ว
ก็ยังไม่ตื่นนะคะ
หลับแล้วค่ะ นอนเหี่ยวอยู่ค่ะ
นั่นเนี่ย
เขินอีกแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ขอยืมล้างหน้าหน่อยดิร้อน
มาจากไหนเนี่ย
หลังจากที่เดินหลงขับรถกันมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง40 กว่านาที
ขอ
ถึงแล้ว
choreograph เพลงนี้ด้วยนะคะ
เขินอ่ะ
เอาแล้วนะคะ
นี่เหรอ
รู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
ก็ที่เดินมาก็มีแต่ของ
คาราโอเกะตามทาง
คาราโอเกะใช่ใส่กอแระ ก็บรรยากาศมันก็จะเป็นเรืออย่างเงี้ย สองข้างทางก็เป็นแบบขายของกินแล้วก็แบบ ของที่ระลึก เออตามนั้นส่วนใหญ่ชอบขายพวกของแบบสไตล์แบบ พวกของเก่าๆขนมเก่าๆของใช้เก่าๆ ก็ดูแบบ
ของกินที่หมดอายุแล้วอะนะ
ถูก แล้วเรากินไหม
กิน
น่ารักอ่ะ
อร่อยไหมคะพี่ตุ้ย
แบบนี้นะ ขอชิมหน่อย เดี๋ยวชิมก่อน
สวบ
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Yeah, too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆก็ดู บางรักออกจากบ้านเดิม
คลิปนี้
เดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากกินค่ะ อันนี้ไข่ปลาหมึก แล้วก็ ซื้อของนะคะกลับบ้าน ของดิฉันก็มีเล็กน้อย
ได้ยินเสียง
มันจะเป็น จนถึงทางออกก็ยังจะเป็นของกินไปตลอดอะ อันนี้เป็น
อันนี้แยมค่ะ
ปลาต้องโกะขายไงอะคะ เอาห้า เป็น ปลาต้องโกะ แยม
เป็นยังไงบ้างคะ
กิน แบบแป้ง ไม่มี นี่ยังไม่ได้เริ่มการกินที่แท้จริงเลย
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ร้านเจ๊ไฝค่ะ
ไม่ใช่
เจ๊แดง
เป็นขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อที่สุดในย่าน ดอนหัวเราะ
<laughs> เอายังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
กดไลค์ค่ะกินได้ยังคะ
กินได้เลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดปูแล้วก็ ปลาหมึกนึ่งมะนาวใช่ไหมคะอ่ะข้าวผัดปูเป็นไงคะข้าวผัดปู
นึ่งมะนาว
แห้งลักษณะแห้งนะคะ อร่อย อ่ะเชิญคุณแก้วชิมหมึกนะคะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ
ดูแบบน้ำแบบค่อนข้างจะขลุกขลิกนะคะอุ้ยไม่ใช่ละ
อุ้ย โอ้ยชิ้นใหญ่เกิน
ชิ้นจะใหญ่นะคะจาน อาหารที่ทุกจานจะแบบบิ๊กบึ้มนะคะ
เพราะว่าจานละ350
ปลาหมึกสดไหมคะ กรุบกรอบ เป็นไรไหมคะ
กำลังเคี้ยวยางในรถอยู่อะค่ะ
<laughs>
กูไม่กินหัวค่ะ แพทตี้กินหัวดิ
ฟินพี่ตุ้ยฟินมาก อันนี้อะไรคะกุ้งเลยค่ะ
นี่คือกุ้งอบเกลือนะคะ
ตอนนี้มากัน3 คนนะดู
ยังไม่มียังมาไม่หมดนะคะ
ลักษณะอาหาร กินกันแบบว่าโอ้โหกลัวแบบว่าไม่คุ้ม
เมื่อกี้กี่จานคะ
ทั้งหมดสี่ใช่ไม่หมดด้วยกุ้งกับพี่ตุ้ยกินไปคนเดียวประมาณ3 ฟาร์ม เรากินหอยประมาณ10,000 กว่าตัว
ตายกันเป็นสุสานสุสานหอยเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้จะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ กลัวจะนั่งไม่ไหวติด กลัวจะติดเก้าอี้
ติดพวงมาลัย
แล้วเจอกันค่ะ